ใครที่ได้ดูบอลเรอัลมาดริดเจอซาบวกนะครับที่เรอัลมาดริดก็ชนะไปอย่างเยอะเลยนะครับผมถามแค่นี้เวลาที่เราเจอแผงรับคู่ต่อสู้ทีมซอบวกแบบเนี้ยเราจะเอาชนะยังไงมีวิธีการเอาชนะยังไงได้บ้างไม่ต้องบอกนะเป็นหน้าที่โค้ชเป็นหน้าที่เราด้วยเราเนี่ยแหละที่ต้องคิดด้วยนะครับว่าเราจะเอาชนะยังไงโอเคไหมผมให้ทุกคนคิดเลยเนี่ยทำไงลองตอบผมหน่อยแบบภายในแบบ10วิให้ได้มากกว่า10ข้อเราก็ได้แบบเอาเฮ้ยมันอะไรมันน้อยไปหรือเปล่าพี่ผมยังไม่ได้คิดเลยผมเป็นงั้นอย่างนี้นี่แหละครับนี่แหละคือปัญหาที่ทำให้เรามีปัญหาในการคิดเร็วทำเร็วเอาชนะคู่ต่อสู้มันคือปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเราไม่เก่งกว่าอีกฝ่ายทำไมอีกฝ่ายรับแน่นอีกฝ่ายเก่งกว่านู่นนี่คือมันเป็นที่ระบบการคิดด้วยเราไม่ได้ถูกสร้างเราไม่ได้ถูกฝึกสังเกตไหมผมคิดว่าทุกคนฝึกฟุตบอลมาไม่รู้ละอะคาเดมี่สโมสรอะไรทีมโรงเรียนน่ะสุดท้ายเขาฝึกให้เราคิดอย่างนี้หรือเปล่าและถามว่าและถามต่อเลยนะคือเขาให้เราฝึกทุกวันหรือเปล่าเขาให้โอกาสที่ให้เรามีอิสระในการคิดแล้วเอาชนะคู่ต่อสู้หาวิธีการในแบบของเราไหม ส่วนมากจะไม่ถูกไหมเขาจะแบบเอ้ยทำอย่างนี้สิอย่างนั้นอย่างนี้โอ้เลยต้องอย่างนี้โอ้แท็กติกนั้นโอ้ระบบนั้นนี้สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลนะเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้แล้วยิงประตูโอเคป่ะนอกไหมยิงประตูแล้วป้องกันประตูซึ่งถ้าใครได้ดูจากเกมนะเขาจะทำการนี้ครับทำการทำชิ่งตรงนี้นิดหน่อยนะจังหวะนี้ใครได้ดูนะทำชิ่งปุ๊บปั๊บแล้วก็ยิงเข้าไปเลยนะครับยิงเข้าเฉยนะครับอย่างงงนะครับนี่แหละครับฟุตบอลก็ง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดทุกคนดูภาพต่อมาเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยและถ้าใครเห็นนะครับยินดีด้วยนะครับเราได้เป็นนักบอลที่เหนือชั้นเป็นส่วนหนึ่งแล้วเราได้มีมุมมองแบบนักบอลที่เหนือชั้นและนั่นคือมุมมองแบบลิงชิงบอลสนามใหญ่เห็นไหมจากที่ผมบอกทุกคนได้ไหมว่าแบบฟุตบอลคือลิงชิงบอลสนามใหญ่ใช่ได้ป่ะมีผู้เล่นในวงนอกวงเล่นกันโดยการใช้ทิศทางไปทิศทางนำไปสู่การทำประตูและป้องกันประตูแล้วทีมแล้วไม่เขาทำไงครับเห็นไหมก็คือผู้เล่นที่อยู่แบบที่อยู่นอกวงอ่ะนอกว่าที่อยู่รอบวงเวลาเราเล่นชิงบอลมองมุมนี้นะครับมันก็แค่แบบผู้เล่นที่อยู่นอกวงทำชิงกันใช่ไหมทำชิงกันปุ๊บเอาชนะลิงนะครับลิงที่อยู่รอบๆแล้วก็ยิงประตูเข้าไปเห็นป่ะง่ายป่ะเนี่ยพอทุกคนเห็นมุมเนี้ยมันจะง่ายเลยและที่ผมบอกใช่ไหมว่าแบบมันคือการที่เราเนี่ยใช้ทิศทางแปดทิศทางเห็นไหมมีการทำชิ่งมีการแบบนู่นนี่นั่นดูเห็นเราเห็นทิศทางหรือเปล่าเราเล่นการโดยการที่ทิศทางไปทิศทางไปสู่การทำประตูและป้องกันประตูเห็นไหมแล้วอะไรครับมันเป็นการแสดงถึงแนวคิดการเอาชนะแผงเกมรับของเรอัลมาดริดด้วยว่าอ๋อเขาเจอแผงอย่างเงี้ยเขาทำแค่เนี้ยหลุดแล้วเอาชนะได้แล้วมันอาจจะไม่ใช่การเลี้ยงหลบทั้งแผงทั้งแบบกลุ่มก้อนคู่ต่อสู้ตรงนี้หรอกว่าแบบไม่ได้หลบคนเดียวหรือว่าแบบ มีการแบบลงเล่นกันมากมายเนี่ยแค่2คนเท่านั้นนะครับเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ยืนเนี่ยที่ว่าดีที่ว่าตัวใหญ่ที่ว่าระดับยุโรปนู่นนี่นั่นคู่ต่อสู้ก็ไม่ธรรมดาถูกป่ะแต่เขาทำแค่นี้เอาชนะแล้วยิงเข้าเฉยเราเห็นถึงวิธีการที่จะแบบเอาชนะทีมระดับยุโรปหรือยังเราเห็นไหมครับว่ามันง่ายแค่ไหน นั่นคือสาเหตุที่ผมบอกนะว่าพอเรามีความคิดอย่างนี้เราศึกษาอย่างนี้เข้าใจตรงนี้พอเราไปเจอทีมระดับยุโรปเนี่ยเราก็สามารถนำแนวคิดตรงนี้มาอ้างอิงและเราก็ต้องเอาตัวเองอะไรไปฝึกให้ร่างกายจิตใจทักษะอะไรพร้อมสำหรับเหตุการณ์นี้ ดังนั้นสมมติว่าเราอะไรเราจะอยู่ทีมเรอัลมาดริดอย่างเงี้ยสมมติอ่ะทุกคนติดทีมเรอัลมาดริดคัดบอลติดนะครับ <laughs> อยู่ทีมเรอัลมาดริดนะครับแล้วแบบเราจะลงสนามแล้วเนี่ยแล้วผมเอาภาพที่คนดูผมเป็นอะไรผมเป็นสตาฟโค้ชเรอัลมาดริดนะอ๋อดูเลยเนี่ยคู่ต่อสู้ยิมแทงเนี่ยเราสามารถเล่นอย่างนี้ได้นะแล้วเราคิดยังไงได้บ้างเห็นไหมถ้าเกิดมันไม่ได้ผลเนี่ยเดี๋ยวเราจินตนาการอิสระความคิดสร้างสรรค์ของตัวด้วยตัวเองได้เลยเป็นไงครับแล้วก็ได้เอาเฮ้ยพี่ปกติผมได้รับการถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าแบบต้องทำตามอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่ได้ฝึกคิดเองทำเองเลยผมคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละปัญหาครับพอมันไม่ใช่สิ่งที่ผมบอกมันไม่ใช่สิ่งที่โค้ชเขาบอกมาหรือทำไม่ได้นู่นนี่นั่นเราเป็นปัญหาแล้วก็รอโค้ชแก้เกมแทนที่เราจะแก้เกมตรงนั้นเลยอะไรโค้ชแล้วอ๋อ เราแก้เกมอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวใช้แผนนี้เลยเอาแผนนี้เด็ดมากอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมเราจะได้เห็นอะไรมากขึ้นนะว่าเวลาที่เราจะเอาชนะคู่ต่อสู้มันมีเรื่องของระบบการคิดที่เป็นส่วนสำคัญซึ่งไม่ใช่แบบอยู่ดีลงสนามแล้วคิดออกนะครับ เราต้องคิดตั้งแต่ก่อนลงสนามแล้วผมถึงให้ทุกคนฝึกไงไม่เชื่อถ้าคุณทุกคนไม่เชื่อทุกคนลองไปใช้ดูอะทิศทางไปทิศทางมุมมองแบบลิงชิมบอลสนามใหญ่แนวคิดการเอาชนะแผนกีฬาคู่ต่อสู้ที่หลากหลายทุกคนไปเล่นบอลแล้วเป็นไงล่ะทุกคนเห็นช่องใช่ไหมทุกคนเห็นพื้นที่ทุกคนเห็นภาพทุกคนเห็นวิธีการที่แบบมากกว่าการส่งให้เพื่อนว่างๆแล้วแบบเราก็วิ่งไปรับบอลจากเพื่อนอย่างเดียวถูกป่ะ สมัยก่อนเราจะมีมุมมองนั้นผมเคยมีมุมมองแบบนั้นนะครับแต่สุดท้ายมันไม่พอจริงๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคู่ต่อสู้ก็จะแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไม่ให้เราคิดออกไม่ให้เราเห็นภาพทำให้มันดูแน่นมีปัญหาสุดท้ายมันจะจบด้วยเกมที่ยืดเยื้อแล้วเราก็คิดไม่ออกว่าต้องทำยังไงแล้วก็บ่นว่าคู่ต่อสู้เก่งกว่าฝ่ายตึงกว่าอย่างเงี้ยเราไม่ควรจะคิดแบบนั้นในสภาวะเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเกิดเราต้องการไปบอลโลกหรือเหนือชั้นเล่นบอลเก่งกว่าระดับยุโรประดับเอเชียเรายังไม่เจอพลังใจสู้นะครับพลังใจสู้ของอีกฝ่ายอ่ะไม่ว่าจะทีมไหนนะแบบเราเวลาที่เราเจออีกฝ่ายแบบอาจจะไม่เก่งเท่าเราแต่วิ่งสู้ฟัดวิ่งไล่เราตลอดหรือว่าใช้พลังใจสู้แบบอีกฝ่ายเอ้ยสู้หน่อยเอ้ยเอาเว้ยอย่างเงี้ย <laughs> เราจะเหนื่อยเพิ่มนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายจะไม่ยอมลดละในการที่จะไล่บอลเรานะครับผมถึงบอกนะว่าต้องเก็บตรงนี้เด็ดขาดเพราะถ้าเกิดเราไปเจอพลังใจสู้ของระดับเอเชียสมมติอ่ะเรานำอะไรที่ระดับเอเชียยุโรป 2-0 3-0 อย่างเงี้ย จริงอยู่ที่เราขึ้นนำแล้วได้เปรียบถูกไหมแต่ถ้าเกิดอีกฝ่ายมีพลังใจสู้ใส่เต็มอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเสียภาพอย่างเงี้ยเสียภาพล็อกเสียภาพลักษณ์อย่างเงี้ยแบบเฮ้ยฉันระดับเอเชียฉันระดับยุโรปนะ ต้องเอาให้ได้แล้วเขาก็จะค่อยไล่ตีตื้นและแซงเรานะครับแล้วก็จะงงนะเอาเฮ้ยอุตส่าห์ฟอร์มดีแต่โดนไล่คืนตั้งงั้นนะ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าเอ้ยเจอคู่ต่อสู้เอาให้อยู่ในกำมือเขานะไม่ใช่อยู่ในกำมือแล้วแบบอีกฝ่ายดิ้นไปมาหลุดจากมือไม่ใช่นะ เอาให้อยู่ในกำมือจริงๆ แล้วจะทำยังไงล่ะ ร่างกายต้องพร้อมความฟิตต้องพร้อมจิตใจต้องพร้อม ทักษะระบบการคิดต้องพร้อมโอเคป่ะง่ายๆครับคืออีกฝ่ายรุมแย่งเราด้วยความรวดเร็วอ่ะเราตื่นสนามไหมเราลนไหมเราแบบตื่นเต้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านั่นแปลว่าเราต้องฝึกตรงนี้มากขึ้นนะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับเจอทีมที่เหนือกว่าเนี่ยเราจะยิ่งกว่านี้มันไม่ผิดนะที่เรารู้สึกอย่างนั้นแต่ให้เรารู้นะว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย นี่แหละ คือสิ่งที่จะต้องผ่านมันไปให้ได้ และส่วนมากนะจากประสบการณ์ผมอะที่ผมเห็นนะครับ มันเกิดจากการที่สมองของเราอะตัวของเราไม่ได้มีข้อมูลหรือระบบการคิดหรือเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆเราไม่ได้มีการเตรียมตัวกับเหตุการณ์เหล่านี้มามากๆมากๆหรือจำนวนมากนะครับเหมือนกับว่าไง เหมือนกับว่าสังเกตไหม เวลาที่เราไปแข่งบอลน่ะยิ่งแข่งมากขึ้นยิ่งนิ่งขึ้นหรือนักบอลที่มีประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเพื่อนเราหรือผู้ใหญ่หรือรุ่นพี่คนไหนอ่ะ เขาจะมีความนิ่งถูกไหมเขาจะแบบก็ไม่ได้เล่นเร็วเนี่ยแต่ทำไมเขานิ่งจังทำไมเขาชัวร์ทำไมเขารู้สึกว่ามันเล่นง่ายอะไรอย่างเงี้ย เพราะประสบการณ์เขาทำให้เขามีระบบการคิดว่าเฮ้ยเจออย่างเงี้ยอ้อโหโซ่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็แค่นี้เองแค่เขี่ยบอลให้นิดเดียวโอเคดึงหลอกนิดเดียวอ้อแค่ทำอย่างงี้แค่ทะแยง 1-2 เนาะนอกไหมนี่ก็เหมือนกันนะครับแบบที่เราเจออะไร เดี๋ยวที่เราได้ดูเรอัลมาดริดนะเห็นไหม เป็นไงโอ้อีกฝ่ายยังเกมรับแน่นเลยโอ้ยังไงไม่อะทำชิงแค่นี้หลุดแล้วยิงได้เลย หลายคนเนี่ยคิดว่าเอ้ยทำชิงโอ้ยังเจอคู่ต่อสู้ ทำชิงแค่นี้ปุ๊บยิงได้เลย เห็ <laughs> นไหม เราเห็นถึงความง่ายไหมเราเห็นถึงมุมมองอะไรบางอย่างไหมฟุตบอลมันแค่นี้จริงๆนะครับจำไว้นะครับถ้าเราเห็นถึงความยากอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าเรากำลังอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยเข้าใจหรืออ่านเกมไม่ออกหรือแบบเราไม่ได้มีการฝึกระบบการคิดในเหตุการณ์แบบสถานการณ์นั้นมาบ่อยนะครับฟุตบอลต้องง่ายอย่างนี้นะครับต้องแบบแป๊บเดียวเห็นภาพแป๊บเดียวรู้ช่องแป๊บเดียวอะไร แป๊บเดียวเขี่ยบอลเล็กน้อยเอาชนะได้แล้วมันต้องอารมณ์นี้เลยนะครับและเราไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งเยอะขนาดนั้นนะครับแค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้แบบง่ายๆนี่แค่เหตุการณ์เดียวนะมันอธิบายถึงขนาดนี้เลยดังนั้นไม่ว่าจะพื้นที่ไหนของสนามนะครับมันก็แค่นี้เองแค่ทำชิ่งนิดหน่อยหลุดแล้วทำชิ่งนิดหน่อยหลุดแล้วสมมติ 2-3 ทีหลุดสมมติ 2-3 ทีหลกดึงบอลหรือเลี้ยงแหวก 2-3 ทีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องหลุดมันต้องเอาชนะมันต้องแสดงถึงความเหนือชั้นทันทีโอเคไหมอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเวลาที่เราเล่นบอลเนี่ยให้นึกถึงแค่3จังหวะเท่านั้นนะครับ3จังหวะเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าจับบอลแรกเราต้องแบบหรือเราต้องเล่นจังหวะเดียวนะไม่ใช่นะหมายถึงว่าเราอ่ะจะเล่น3จังหวะยังไงจะแตะบอลจะเลี้ยงบอลอะไรไง 2-3 ทีอ่ะแล้วสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้สร้างความได้เปรียบได้อันเนี้ยเราต้องคิดไว้ก่อนนะครับเราจะกลายเป็นนักบอลที่เหนือชั้นนะครับ